สวัสดีครับพี่น้องของเรา วันนี้นะฮะเราจะไปส่งสติกเกอร์ให้ทีมงานนะครับ นี่นะพิกัดของเราอยู่ตรงแฟลตโฮมนะครับ
แปดสิ
วันนี้ วัยรุ่นพลังใบ ตู้ทึบนะฮะ โน ศูนย์จุด เก้าเจ็ด บิ๊กดีซีสุราษฎร์นะครับ แล้วก็ตู้ทึบอิสระ อิสระตู้เถื่อน สายด่วนวังน้อย ใส่เนาะ ด่วนวังน้อย นี่ตู้ทึบสายด่วน วี ไอ พี นะครับไป ไปส่งของให้ลูกค้ากันเลย